ความรักของคุณสองคนจะไปต่อกันได้ไหม ทำมาทางพลังงานไพ่กันนะเป็นดวงแรนดอมนะทุกคนเป็นดวงโดยรวมนะ ถ้าใช่ก็น้อมรับถ้าไม่ใช่ก็ผ่านนะ คุณสองคนจะไปต่อกันได้ไหมความรักของคุณสองคนนะ ความรักของคุณสองคนจะมีโอกาสไปต่อกันได้ไหม พลังงานไพ่ช่วยบอกทีนะ ขอ5ใบนะ คุณสองคนจะไปต่อกันได้ไหมความรักของคุณ The Lover ใต้สำรับ ความรักของคุณมีเกณฑ์ที่จะไปต่อกันได้นะทุกคน The Lover ใต้สำรับเป็นไพ่ที่ดีมากๆสำหรับความรักนะ10 ดาบ คุณสองคนมีคนใดคนหนึ่งที่ผ่านมาเคยรู้สึกเสียใจเคยรู้สึกเจ็บปวดมาใช่ไหม เคยมีความผิดหวังมาก่อนใช่ไหมมีคนใดคนหนึ่ง เมถุนตุลกุม มีคนใดคนหนึ่งเคยผิดหวังเคยเสียใจมาอย่างมากมายนะ เขาจะมีการเดินทางนะประสบการณ์มังกร ราศีประสบการณ์มังกรคนนี้เป็นคนทางไกลนะ เขาจะมีการเดินทางนะคนคนนี้ เขาอยากจะเดินทางเขาอยากจะมีความมั่นคงกับคุณนะคนคนนี้ คนทางไกลคนนี้อยากมีความมั่นคงกับคุณนะอยากสร้างความลงตัวให้กับคุณนะคนคนนี้มีการเงินมั่นคงนะการงานมั่นคงการเงินมั่นคงคนคนนี้เป็นคนทางไกลนะคนนี้ เขาเป็นคนมีการงานที่มั่นคงเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะคนนี้ เมษสิงห์ธนู ราศีเมษสิงห์ธนูนะคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมี การงานมั่นคง ฐานะการงานการเงินมั่นคงมากนะคนนี้ ความรักของคุณสองคนไปต่อกันได้อย่างแน่นอนนะ มีความลงตัวกันมากๆนะทุกคน พลังงานไพ่ดีมากๆนะ The Lover ความรักของคุณสองคนมีโอกาส มีเกณฑ์ที่จะไปต่อกันได้อย่างแน่นอนนะ คุณสองคนมีเกณฑ์เป็นเนื้อคู่กันมากๆนะ ราชาถ้วยกับราชาไม้เท้า ราชินีไม้เท้า ราชินีไม้เท้ากับราชาถ้วย เป็น ไพ่ที่ดีมากๆนะทุกคน คุณสองคนสามารถไปต่อกันได้แน่นอนนะทุกคน เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาสร้างความมั่นคงให้กับคุณนะ King of Pentacles The Lover เขามีความรักต่อคุณอย่างมากมายนะคนนี้ เขาอยากจะมาสร้างหลักปักฐานกับคุณเขาอยากสร้างความมั่นคงสร้างความลงตัวกับคุณนะคนคนนี้ ราชินีไม้เท้ากับราชาถ้วย เป็นเนื้อคู่กันที่มีความรักต่อกันไปต่อกันอย่างแน่นอนนะ